เย้มาแล้วซันตาคลอสมาแล้ว ผมเล่าช็อตเด็ดให้ฟัง ถ้ามันเจอจุดอะมันเป็นอาชีพได้เว้ย อันนี้นะครับก็เป็นโกดังสต็อกของ Drake ของเรา แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แบบเป็นโกดังใหญ่โตอะไรมากมายหรอก มันก็เป็นแค่ห้องแถวธรรมดา แล้วก็มีเก็บพวกของแบบเนี่ยมีแผ่น มี grip tape ของบัคนะครับ แล้วก็มีพวกแบบล้อ มีลูกปืน มีอินดี้ใช่อินดี้เราขาดอยู่เมื่อวาน เอางี้ดีกว่าตอนที่เราเล่นสเก็ตกันตั้งแต่แรกๆอ่ะ เราเคยเจอคนเล่นแบบนี้ปะเราเคยซื้อแบบนี้มาเล่น เราเคยคิดจะซื้อแบบนี้มาเล่นปะเราไม่เคยซื้อแต่แบบพอในยุคนั้นอะอะไรมันก็เป็นไปได้เว้ยแม่งสเก็ตแบบ กระป๋องกระแป๊กมันยังขายได้เว้ยอะไรเงี้ยถ้าเป็นช่วงที่แบบขายดีๆอะเราก็แบบ ได้มาตรงเนี้ยบ่อยเพราะว่าแม่งเดี๋ยวหมดเดี๋ยวแม่งหมดก็ต้องมาหยิบเติมหยิบเติมหยิบเติมแต่ว่าพอมาเป็นแบบช่วงนี้ก็จะแบบอะไรขาดเราก็ค่อยๆหยิบไปอะไรเงี้ยอะไรๆก็ขายดีหมดเลยครับช่วงนั้นแต่ก็ เป็นในตอนนั้นน่ะที่ซีนบ้านเรามันเป็นเหมือนกันอะสำหรับไก่มองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะคือมันเป็นเรื่องที่แบบทำให้แบบโอ้โหรัฐบาลเอยเอกชนเอยแม่งหันมามองในมุมมองของสเก็ตบอร์ดแบบเราบ้างแม่งต้องมี skate park แม่งต้องมีโฆษณา park เด็กๆแม่งหันมามองอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับกีฬาทางด้านนี้บ้างอะไรแบบเนี้ยมันก็ดีไปพอนานเข้านานเข้า scene มันก็ drop ลงเพราะว่ามันเป็น mainstream แค่ยุคนั้นโอเคเราเข้าใจผลเสียมันมีไหมมันก็คงตกมาเป็นเรื่องของ business อย่างเราอย่างร้านสเก็ตทั่วๆไปแต่อย่างเด็กสเก็ตก็อาจจะแค่แบบ เฮ้ยเซ็งอ่ะแบบ ไปจากที่ตรงนี้ที่เคยเล่นได้แม่งเล่นไม่ได้แล้วแม่งต้องไปหาเล่นที่แบบเหมือนเดิมอีกแล้วว่ะอะไรเงี้ยอย่างเมื่อก่อนแม่งในห้างแม่งแบบคนไปไถสเก็ต แม่งก็ไม่ได้พอมี scene ดังขึ้นมาเอาเลยครับเอาเลยครับเชิญมาได้ซ้ำแม่งยังชวนมาได้ซ้ำพอแม่ง down ลงปุ๊บแม่งก็ โอเคแยกย้ายมึงอย่าตรงนี้นะตรงนี้มันเกะกะแล้วนะตรงนี้นั่นแล้วนะที่แบบเดก park แม่งคือแบบต้องมีอ่ะ คุณไม่ทายว่าคืออะไร นี่ เดก park ต้องมีผมพูดเลยเพราะอะไรเพราะ park ผมแม่งเด็กเยอะใครก็ได้แม่งใส่ชุดนี้มา แม่งใส่แค่นี้มาเลย โอ้โหแม่งวิ่งมากันกรูแบบเย่มาแล้วซันตาคลอสมาแล้วใครใส่มาใส่แค่เนี้ยคือแบบ โอเคเด็กแม่งรักเราเลย อย่างตอนช่วงปีที่ผ่านมาเรามีถ่ายคอนเทนต์กันเยอะครับ เรามีช่องทำช่อง Drake World ขึ้นมา เราจะมีทำ Signature มีทำ Game of Drake Guide by ไก่ บางวันก็กลางคืนอันนั้นจะเป็นช่วงกลางคืนคือทำจากรับจบอย่างเงี้ยครับเราก็มาทำคอนเทนต์กันแล้วก็นั่งเขียนกันว่าวันนี้เราจะพูดเรื่องอะไรดีผมทำเยอะนะทำแบบทุกอย่างนะตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะคือ เฮ้ยรูปภาพรูปที่เห็นเนี่ยส่วนใหญ่ผมถ่ายหมดที่เห็นลงในเพจอะไรเงี้ยผมถ่ายแต่ไม่ใช่รูปสเก็ตนะเป็นรูปพวกสินค้าอะไรเงี้ยผมก็นั่งถ่ายแล้ววันนี้เอาแผ่นนี้ไปประกบกับ truck อันนี้ไว้แม่งดูดีไว้เอาล้อนี้ประกบนี้ไว้แม่งดูดีไว้อะก็ถ่ายโพสขายขายขายเข้าไป แล้วก็มาเริ่มช่วงประมาณตกเย็นๆประมาณบ่าย4 โมงเด็กๆก็เริ่มมากันแล้วครับพออันนั้นผมก็จะแปลงร่างแล้วพอ 4-5 โมงปุ๊บผมก็ สลัดคราบออก เด็กสเก็ตไปเป็นพี่เลี้ยงเด็กแล้ว คือแม่ง contrast เลยนะคือแม่งอีกโหมดนึงเลยนะคือเช้าผมแม่งแบบ working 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 ทำงานทำงานคิดคิดคิดจะหานู่นนั่นมาตกเย็นมาผมสลัดออกปุ๊บแล้วก็ ปะทีมงานมาเด็กๆคุณครูมาเข้าไปเล่นกับเด็กกันหาเด็กให้มันทำ boardslide ollie ให้มันกระโดดให้มันเล่น วิ่งไล่จับแปะแข็ง มันทุกวันนี้มันกลายเป็นหน้าที่ไปหมดแล้วอะกับการที่แบบ เล่นสเก็ตอย่างเดียวอย่างเงี้ยโอเคมันเราเคยอยู่ใน scene นั้นมาอย่างเงี้ยมันก็คือโอเคแหละมันใช่แหละแต่สุดท้ายแล้วพอถึงยุคนึงเราก็ต้อง มาเล่นกับเด็กมาหากิจกรรมกับเด็กมากลายเป็นพี่เลี้ยงเด็กมาเป็นเพื่อนเขาเรียกกันเป็นเพื่อนเลยแบบเพื่อให้มันแบบสนิทกับเรามันรักเราอย่างเงี้ยมันก็ กลายเป็น day in life ของผมไปแล้ว นี่นะครับก็ ร้านของเราครับ Drake Skate Shop ถึงเรียบร้อยแล้ว จริงๆอ่ะผมมี <coughs> แผ่นเก่าแบบนี้เยอะมากเลยนะ ที่ผมต้องเก็บไว้อ่ะเพราะว่าที่เนี่ยครับมันจะมีเด็กแบบมาขออย่างเงี้ยเยอะมากคือเราก็ต้องให้เขาเราก็แบบ charity นิดนึงอ่ะเอ็นดูเขาอ่ะเขาก็เล่นกับเราเขาก็แบบใครอยากไม่มีเงินซื้อเว้ยมึงก็มาเอาของกูไปกูก็มีให้แต่ก็ไม่ได้ดีเดทมากมายนะเว้ยก็เป็นแผ่นมือสองไงเขาให้มีเยอะมาก บางทีก็อาจจะ เอาไปทำงานไม้เอาไปทำเป็นพวกแบบ งาน DIY อะไรแบบนี้มันมีเยอะมาก อันนี้ที่เด็ดเลย Do a trick do a trick do the trick to get discount คือเป็นไอเดียที่เราคิดขึ้นมาว่าตอนนั้นน่ะเรามีอีเวนต์เว้ยเรามีอีเวนต์ที่เป็นทำวันงาน Drake ของปีก่อนเราก็เลยมีไอเดียว่าเฮ้ยใครที่แม่งมามึงอยากได้ส่วนลดใช่ปะมึงมาทำท่าให้กูดูเว้ยท่าอะไรก็ได้กูให้ส่วนลดไปอย่างเงี้ยมันก็มีเด็กมาทำนะเว้ยพี่ครับผม Kickflip ได้ครับอ่ะมึง kickflip ไปอ่ะมึงก็เอาส่วนลดไป 10% 20% ก็แล้วแต่ถ้าก็เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่แบบเราคิดขึ้นมาได้ว่าอย่างน้อยอ่ะมึงมางานกูมึงก็เล่นสเก็ตกับกูหน่อยเว้ยเล่นสเก็ตสักท่าหนึ่งก็โอเคแล้วได้มีแบบ engage กับกูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบทำอันนี้มา Druatic เฟี้ยวเหมือนกันผมก็ชอบอันนี้เหมือนกันต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วอ่ะ ที่ Drake เราอ่ะไม่ได้เป็นแบบเป็น park หรือเป็นไอเดียจะทำ park หรืออะไรเลยเราเป็นแค่ร้านร้านหนึ่งเล็กๆในห้องแถวร้านหนึ่งเลย แต่ว่าเราทำไปทำมาปุ๊บเราก็แบบเอ้ยมีไอเดียแบบว่า อยากจะสร้างสนามสเก็ตขึ้นมาเล่นเองเว้ยเพราะเราเบื่อที่จะต้องไปโดนเขาว่าเอาไปเบื่อเขาโดนไล่เอาอะไรแบบนี้แล้วเราก็เลยแบบ ลองคุยกับพี่จักรดูว่าเอ้ยโอ้โหแป๊บนึงฮะ สั่งกาแฟ ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ลานสเก็ตครับเดินเข้ามาเลยครับเป็น สิ่งที่ต้องมีครับคือ must to do ครับคือกาแฟทุกวันต้องกินครับ <laughs> จริงๆอ่ะ Drake อ่ะมันเป็นแค่เราที่บอกไปคือมันก็เป็นแค่ตึกแถวทีนี้ เราคุยกันกับทีมเราคุยกันกับหลายๆฝ่ายแล้วกับเด็กสเก็ตในพื้นที่แล้วเราก็คิดว่าเอ้ยโอเคงั้นเราลองมาทำเป็น skate park ขึ้นมาเลยไหมเราจะได้แบบเล่นเองก็ได้โดยที่แบบไม่ต้องแบบมาไปโดนเขาคอยเขาไล่ไปขอเขาอะไรแบบนี้ครับเดี๋ยวนะผมต้องหาหน่อย ผมมีลายนี้ผมแบบอยากโชว์มากเขาอยาก represent ให้ทุกคนเห็นเลย เดี๋ยว ลกหน่อยนะผมต้องหยิบหน่อย นี่ครับไอดอลทีมของเรา แก๊งนี้ อันนี้เป็นแผ่นโปรโตคอลของเรา ที่ Drake เราแบบ ไม่เคยขายไม่เคยมี นี่คือโปรโตคอล พี่เป้ครับเขาเป็น OG สเก็ตบอร์ดเมืองนนท์ของเราเขาวาดมือนะอันนี้คือใช้วาดมือเอา ก็เก็บไว้มาเป็น10 ปีละลายนี้ อันนี้ครับเป็นคอแรกสุดของ Drake เราเลยเป็นลายนี้ขึ้นมาเปิดตัวแบรนด์กันที่ RCA ครับตอนเดือนตุลาปี 2013ตอนนั้น เนี่ยก็เป็น ซีรีส์แรกที่แบบเราเอาออกมาแบบวางขายกันในตอนนั้นออกมา7สีด้วยกัน แล้วก็เรื่อยมาเรื่อยมาจนปัจจุบันออกมาเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่แบบ ที่เราชอบมากเพราะว่าอันนี้ก็จะแบบรวบรวมแบบเพื่อนๆที่แบบเคยเล่นสเก็ตด้วยกันตั้งแต่แบบแรกๆขึ้นมาเลยเนี่ยเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นทั้งแบงค์เบรกที่เล่นเรียวเป็นแคป มีชอนพวกนี้ก็เป็นทั้งเพื่อนที่เล่นสเก็ตแล้วก็เพื่อนที่แบบใช้ชีวิตด้วยกันด้วยเลยอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่ก็คือเติบโตมาด้วยกันผมเล่าช็อตเด็ดให้ฟังช็อตที่แบบแม่งเรียกว่าแบบเปลี่ยนชีวิตผมถึงตอนปัจจุบันนี้เลยก็คือ ภาพเนี้ยเป็นภาพที่พวกเราอ่ะเดรกอ่ะไปทัวร์ต่างประเทศครั้งแรกครับไปที่ มาเลเซียตอนนั้นอ่ะผมอ่ะเกิดอุบัติเหตุที่ต่างประเทศครั้งแรกกับ อุบิเหตุแบบหนักๆเลยตอนนั้นน่ะหลังคือมันเป็นเนินเว้ยไม่รู้ว่ามี footage อยู่หรือเปล่าแต่ผมลองหาดูคือมันจะเป็นเนินเว้ยผม drop ลงมาปื๊ดแล้ว feel ก็คิดว่าแม่งจะเหินออกไปเปล่าเลยแม่งเจอเม็ดปื๊ดปุ้งบินไปเลยครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บแอกแล้วหลังลงเต็มๆปึ๊บช็อตนั้นน่ะผมต้องให้เพื่อนผมอ่ะ มึงไปกันก่อนเลยคือต่างประเทศอ่ะงานก็ต้องทำคือวิดีโอก็ต้องถ่ายไปแล้วจะให้เพื่อนมานั่งรอกูคนเดียวก็ไม่ได้ไม่ใช่เรื่องผมก็ต้องมานั่งรออยู่ตรง Bird's Nest เนี่ยนั่งรออยู่คนเดียวนั่งเพื่อให้แบบร่างกายกูมัน heal ก่อนไม่ไปหาหมอด้วยคือแบบอยู่อย่างนั้นอ่ะเป็นชั่วโมงแต่เพื่อนแม่งออกไปไกลๆแล้วออกไปแบบไปถ่ายกันนู่นนี่นั่นละแล้วผมก็ค่อยๆแบบกระเพกกระเพกกระเพกไปเรื่อยนานเข้านานเข้าอ่ะ เราหารู้ไหมว่าข้างหลังเราอ่ะแม่งพังไปเรียบร้อยแล้วเหตุผลที่ผมต้องเพิ่งมาผ่าเมื่อปีก่อนๆเนี้ยก็เพราะว่าไม่มีตังค์ ผ่าหลังอ่ะคิดว่ากี่บาทไม่ใช่หลักหมื่นหลักพันนะเป็นแสนนะแล้วใครจะโหไหวขนาดนั้นผมก็ต้องแบบต้องทนมาก่อนแล้วก็ พอโตขึ้นมาแบบเก็บเงินเก็บทองขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ค่อยแบบค่อยรักษาตัวเองไปอย่างเงี้ยครับพอมีเงินขึ้นมาก็แบบก็ยังชั่วขึ้นหน่อยไม่งั้นก็ทรมานนั่งกันอยู่แบบโอ้โห ตอนนี้ผมเล่นเบอร์ 8.0 ครับเพราะว่า ผมว่ามันเป็นไซส์ที่ใช่ที่สุดละ เคยเล่น 8.1 8.2 มาแต่ว่า ลองมาหลายอันผมว่า 8.0 แม่งเฟี้ยว พอ 8.0 ปุ๊บก็ต้องเป็น truck ตอนนี้ใช้ของ Royal ครับไซส์ 139 ล้อตอนนี้ Story Wheel ล้อรีไซเคิล แล้วก็ลูกปืนก็เป็นของ FKD ครับผมจะปาดคลิปเทปก่อน ถ้าเกิดว่าเด็กๆอยากจะใช้เริ่มแรกแบบ beginner เพิ่งแบบรู้จักสเก็ตบอร์ดเลยก็ต้องมาตรฐาน 8.0 ทั่วไป โปรเมืองนอกเขาเล่น แผ่นใหญ่อะแม่งก็เลยต้องเล่นแผ่นใหญ่ตามกันขึ้นไปประจวบกับว่าเมืองไทยแม่งมีแบบ obstacle ที่มากขึ้นคือเมื่อก่อนมันไม่ได้มี ramp ให้เล่นกันเยอะไงเมื่อก่อนมันมีแค่ fun box เหล็กเดี๋ยวนี้มันมี ramp มีอะไรแบบนี้คนก็เลยแบบลองหันมาเล่นแผ่นที่มันใหญ่มันจะเหมาะกับการที่เล่น bowl มากกว่าถ้าแผ่นใหญ่ๆยืนเต็มๆอะไรประมาณนี้ เล่นสเก็ตมาแล้วเรามาเจอ scene ที่เป็นเด็กแบบเนี้ย มันทำให้เราได้เห็นว่า เฮ้ยเมืองไทยอ่ะมันจะมีโปรสเก็ตในอีกอนาคตอ่ะ แบบยูโต้แบบไนจาอะไรเงี้ยมันเป็นไปได้นะเว้ยมันไม่ใช่ที่แบบว่ามึงแค่เล่นสเก็ตไปวันๆแล้วมึงก็จบแค่ตรงอายุ25แล้วมึงก็เลิกไปทำงานกันไปอย่างเงี้ย มันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นแล้วก็ได้นะเว้ยมึงอาจจะแบบเล่นสเก็ตแล้วสร้างอาชีพให้กับมึงก็ได้นะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนอ่ะเล่นสเก็ตกันอ่ะมีใครมาเก็บเงินค่าสอนมั่ง มีใครมา ทำอาชีพสเก็ตเป็นจริงจังได้สักกี่คนบ้างแต่ทุกวันนี้สเก็ตบอร์ดอ่ะ จับอะไรอ่ะถ้ามันเจอจุดอ่ะมันเป็นอาชีพได้เว้ยไม่ว่าจะเป็นคนขายของคนทำแบรนด์คนถ่ายกล้องถ่ายรูปสอนเด็กก็เป็นอาชีพได้ละอย่างน้อย300-500ก็เป็นอาชีพเขาไปดีกว่าไปทำงานประจำ ที่แบบเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนี่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยอย่างเงี้ย ปกตินะผมใช้คู่นี้เล่นนะ Crocs นะไม่เชื่อดู หยอกหยอก ผมเปลี่ยนรองเท้ากันครับ นี่ครับผม อันนี้ represent ตัวเองเลยครับสเก็ตรอยสักสเก็ตบอร์ด จริงๆแล้วสเก็ตบอร์ดนะครับมันไม่ได้เป็นกีฬาที่แบบ ดูยากไปหรือดูแบบไม่ได้มีอนาคตหรืออะไรนะคือสเก็ตบอร์ดอะสนุกนะครับสนุกมากๆเลยแล้วมันสามารถเป็นมากกว่ากีฬาได้มันมีทั้งเพื่อนมันมีทั้งวัฒนธรรมของมันแล้วมันมีเรื่องของการออกกำลังกายก็คือฝากไว้ว่าใครที่อยากจะมาเล่นสเก็ตบอร์ดอะมาเลยสนุกมากแล้วมันสามารถเข้าถึงได้ง่ายด้วยไม่น่ากลัวอย่างที่คิดและมีความปลอดภัยสูง ถ้าคุณเล่นอย่างถูกวิธีนะ มาเลยครับ